เหนื่อยมาก เหนื่อยมากมาก เอาล่ะเฟรมมีอะไรจะบอกเฟรมมีใจกันพร้อมระเบิดใจมาบ๊ายบาย เออดีมากภูมิไงพี่สุดยอดเลยใช่ไหม สวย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  เสียเชื่อหายอายมากเลย นี่ไงนี่ไงเจอระเบิด FallDy พีชีพเป็นไง อ้า แม่งเลยเกิดบนดวงดาวแห่งความซวยจริงๆกูอาร์ต สวย ผลเหตุผลหลักๆที่คนที่กด supporter ก็คือเขาต้องการให้ผม มีรายได้นั่นแหละมีรายได้จากการ stream นั่นแหละครับ เหตุผลหลักๆได้ช่วยผมอ่ะถ้าถามว่าได้อะไรได้ช่วยผมนะ ช่วยผมโยนระเบิดใส่ภูมิโยนน้ำแข็งใส่แบบสองทีซ้อนเนี่ยมันไส้แม่งชอบโยนเกม <laughs> มาพี่ปั๊มพี่ปั๊มพี่ปั๊มโอเคโอเคโอเคเล่นเลยเล่นเลย อาร์ตมันใช่ไหมมันใช่ไหมฮะมันใช่ไหมมันก็เห็นว่าแมวปิงตั้งใจเล่นหน่อยดิเว้ย ว่าแล้วกูว่าแล้วรู้สึกได้กูรู้สึกได้ กูว่าแล้วกูรู้สึกได้ อ่าหนีไปอ่าหนีหนีให้ได้เอาให้ได้หนีหนีให้ได้เท่าไหร่เท่านั้นไม่เป็นไร
A mouse has been caught.
โอเคเออ
A mouse has been tied to a rocket.
โอเค สวย เล่นยากว่ะ
The mice have picked up some cheese.
สงสารอาร์ตจังอาร์ตไม่มีใครช่วยอาร์ตเลยอ่ะทุกคนรักอาร์ตมากเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยใครหายตัวมาใครหายตัวมาอย่าอย่าดิงโก้ อัมเม อัมเม ดิงโก้เฟิร์สไฟดีไหมนะ ดิงโก้เฟิร์สไฟดีไหมนะ เอ้ยยังไงยังไง ยังไง ยังไงก่อนดียังไงก่อนดีดิงโก้เฟิร์สไฟหรือเปล่าดิงโก้เฟิร์สไฟหรือเปล่า สวย อะไรเนี่ยภูมินี่ไงนี่ไงนี่ไงอะไรของ มันเนี่ยภูมิเนี่ยโอ้
The mice have picked up some cheese.
my god เสียดายบูรุษ
A mouse has been eliminated.
ใช่ไหมดิง โก้ เห็นพี่เห็นแหม เอ๋ พี่เห็นขอโทษที เออเสียใจด้วยนะเสียใจด้วยนะ สวยโอ้นี่ combo damage combo damage หนีหนีหนีมึงเห็นไหมเนี่ยระเบิดมันจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย
To a rock. The cat is on my tail.
โอ้ยชิบหาย โอ้ my god ฮะ ฮะ มันกิ้งหลบไม่ได้ลืมไปมันต้องเป็นเลเวลสองเออเออ
Your mouse has been rescued.
bye bye อุตส่าห์ซื้อมาไม่คุ้มเลยเฮ้ยระเบิดนี้โยนดีๆใต้โต๊ะนี้บอกเลยว่าทีเดียวแมวตายแต่ถ้าโยนไม่ดีเอ้ยเอาว่าพี่มันเอาเรื่องว่ะโอ้โหทุกคนพี่มันเก่งชิบหาย เอ้ยยังไงเฮ้ยโอ้โหพี่มัน top form ว่ะเอาว่ะเอาว่ะปืนมือเออเรียบร้อย top form
A wedge of cheese has been pushed through.
ชมไม่ได้ชมไม่ได้ชมแล้วแตก ง้างแล้วไม่ชกไม่ใช่อาร์ตเออเรียบร้อย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะโอ้ snowball รัวๆเลยแมวได้เปรียบจัดๆเขาจะปั๊บปั๊บปั๊บเอออยู่ดีๆก็หลุดเอง oh my god โคพิเช่ my friend อาร์ตแตกร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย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 เฮ้ ย
Bye, have a great time.
เฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไง ยังไง เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะโอ้เฮ้ยเอ้ยเอาเรื่องด่วนไอ้อาร์ตเอาเรื่องมา
A wedge of cheese has been pushed through.
เออโอเคโดนละ เฮ้ย ได้นะถือว่าได้แล้วนะของง้างก่อน <laughs> ของง้างก่อน เอาเฮ้ยแมวปิงอ๋อไม่ใช่แมวปิงแมวบ้ามุมนี้อาร์ตดิ้นทัน อาร์ตอาร์ตเร็วเร็วไปรีบปิดประตู แมวปิดประตูให้ด้วยโอ้โหหนีดิครับรออะไรหนีไอ้เชี่ยห่วงชกด้วยกูเหลือเชื่อไอ้เชี่ยเนี่ยมันไม่หนีเนี่ยมันไม่หนีเนี่ยที่มันตายมันเป็นตายเพราะอย่างเงี้ยแหละ ชกแมวไม่โดนเลย ไปหนีเถอะหนีเถอะ เอาเดเอาเดเออเอาเดเอาเดโอ้โหชาโจมตีไม่ตายธรรมดาธรรมดา เฮ้ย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 สี่คูณร้อยสี่คูณร้อย ยังไงยังไงอาร์ตยังไงวาหนีโอ้ my god
A wedge of cheese has been pushed through.
ของ จริงว่ะง้างมาชกชิดเออ
To cheese has been pushed through.
ของ จริงว่ะง้างมาชกชิดเออโอ้ my god ไออาร์ตมันยอดมนุษย์จริงๆ ชกชิดอาร์ตชกชิดเออ เออ เออ เออกูว่าแล้วมึงต้องกระโดดไปรับเนี่ยกูคิดไม่ผิดจริงๆ สวยสวยสวย แมวมียาเกาะ armor only armor no trap
Bye, have a great time.
ฮะ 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 โอ้ my god ปิงปิงอันนี้ปิง ดูออกเลยว่าปิง
We have liftoff.
ยังไม่หาจริง ใครเป็นแมวก็ได้ขอแค่ไม่ใช่คาวาอิก็พอ ทำไมไม่ได้ผลวะทำไมไม่ได้ผลวะ ทำไมมันไม่ได้ผลวะ ทำไมรอบนี้มันไม่ได้ผลวะดิงโก้พูดพูดบอกพี่ดิฮะทำไมวะฮะ yes ปุ้ย <laughs> บูเห็นตรงนี้ไหมบู บูเห็นใช่ไหมบูเห็นนะ <laughs> บูเห็นนะโอเคโอเครู้เรื่องนะออกมาเก็บนะบัวมาเก็บนะ
Move out and grab the cheese.
โอเคโอเคโอเค ตาย <laughs> เฮ้ยจะว่าไปเรามีอันนั้นอยู่ด้วยแมวกินยาเหรอยาอะไรวะยาเกาะเนี่ยเลย ยาอะไรวะ มึงไม่ต้องห่วงมึงห่วงกูไม่อาจกูเชื่อกูถามจริงมึงห่วงมึงมีความเป็นห่วงกูแบบในเศษเสี้ยวหัวใจมึงไหมไอ้เช่มึงเห็นยาสำคัญกว่ากูอีกนะเนี่ยโอ้ my god กูเหลือเชื่อ โอ้ย
Has been pushed through.
เอาเงินจากไหนเอาเวลาตอนไหนจะต้องทำยังไงวีซงวีซ่าอีก โอ้สารพัด
A mouse, a mouse has been tied to a rocket.
เอาเวลาตรงไหนลายังไงโอ้ยแค่คิดก็เหนื่อยแล้วครับ ฮะสวยธรรมดาธรรมดาเออธรรมดา
A mouse has
ธรรมดาธรรมดา เฮ้ย
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
จู ตัว
Bye, have a great time.
พี่โอเคพี่สบายมาก จับดิมึงรออะไรเนี่ย ฮะนี่ก็มึงรออะไรฮะเฮ้ยแม่งกระโดดสูงด้วย <laughs> อะไรของมึงเนี่ย อะไรของเนี่ย เนียนเนียนนินจานินจา นินจานินจา ให้ตัว ให้ตัว เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย อาร์ตถึงเราจะแพ้ขอฆ่าแมวสักทีก็ยังดีนะอาร์ตนะ ใช่ไหมคิดเหมือนกันใช่ไหมอาร์ตอาร์ตคิดเหมือนพี่ใช่ไหมอาร์ต เฮ้ยระเบิดแม่งพอดีเกินเดี๋ยวแป๊บนึงเอางี้ ดิงโก้ดิงโก้ตีพี่จับไปมัดไออาร์ตดับจรวดแล้วดิงโก้ออกกับดักมาวางอ่ะตามนั้น <laughs> อาร์ตเราดับจรวด เอ้ยเอาจรวดเก่าจรวดเก่าไปเลยจรวดเก่าไปเลยทันอยู่เออจรวดใหม่ก็ได้จรวดเก่าจรวดเก่าทันทันทันอาร์ตชก ดับจรวดเออไปไปเอากับดักมาวางไปเอากับดักมาวางไปเอากับดักมาวางใกล้จรวดดิอยากเห็นไออาร์ตกระโดดช่วย <laughs> น้องอาร์ตของเราจะสามารถกระโดดช่วยได้ <laughs> มาทายผลกันว่าน้องอาร์ตของเราจะสามารถกระโดดช่วยได้หรือไม่นะครับผมเอาครับสามไออาร์ตเริ่มจากทางขวาดิเล่นด้านขวาด้านนี้ไม่แฟร์อาร์ตไปด้านขวาเออเอาสามสองหนึ่งไปอาร์ต <laughs> กูเหลือเชื่อจริงๆดิงโก้จุดจรวดเลยไปจุดจรวดเลยโอ้ happy ละพี่ happy ละพี่ happy ละ เดี๋ยว